สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนและท่านผู้ปกครองนะคะ มาพบกับคุณหนูอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณหนูมากับกิจกรรมสนุกๆค่ะ ทักษะที่คุณหนูนำมาฝากนักเรียนก็คือ Creative Reading ค่ะ กิจกรรมของคุณครูก็คือ กิจกรรมหนูทำได้ค่ะ ค่ะ นิทานที่คุณหนูนำมาฝากนักเรียนนะคะ ชื่อว่าพี่ปอกับน้องป่านค่ะ เด็กๆคะคุณครูนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟัง เพื่อว่าเราจะนำนะคะความรู้ในนิทานไปตอบคำถาม หลังจากที่คุณหนูเล่านิทานแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องพี่ปอกับน้องป่าน เช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใส แสงแดดอ่อนๆส่งเข้ามาในห้องนอน พี่ปอตื่นขึ้นมาก่อน จึงหันไปปลุกน้องป่าน น้องป่าน น้องป่านตื่นได้แล้วครับ สองพี่น้อง อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟันเสร็จแล้ว วันนี้เรามาลองแต่งตัวกันเองนะจ๊ะ น้องป่าน คุณพ่อคุณแม่ต้องดีใจแน่นอนเลย ที่เราแต่งตัวเองได้ และแล้ว ทั้งสองพี่น้อง ซึ่งไม่เคยแต่งตัวเองมาก่อน โอ้ วันนี้เราต้องหัดเลือกเสื้อผ้ากันเอง วันนี้อากาศดีๆ เราจะสวมกางเกงนะจ๊ะ แต่น้องป่านจะสวมกระโปรงค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะสวมอะไรเป็นอันดับแรกล่ะ พี่ปอ หยิบถุงเท้ามาสวมก่อน อุ๊ย เราต้องสวมกางเกงชั้นในเป็นอันดับแรกค่ะ มามามา พี่ปอจะช่วยใส่ให้น้องนะจ๊ะ จากนั้น เด็กทั้งสองคนก็สวมใส่เสื้อผ้า เอ๊ะ แต่การสวมเสื้อผ้าเนี่ย ก็ต้องระวังอย่าให้ผิดด้านนะ เอาด้านหน้ามาเป็นด้านหลังไม่ได้นะ น้องป่านหยิบเสื้อมาสวมเองบ้าง พี่ปอ ดูสิ อุ๊ย นั่น พี่ปอว่าน้องป่าน ดูแปลกๆนะ น้องป่านใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่าจ๊ะ เออ จริงๆด้วย น้องป่านเอาด้านหน้า มาเป็นด้านหลัง แล้วก็เอาด้านใน มาเป็นด้านนอก <laughs> ใส่เสื้อกลับตะเข็บจริงๆ รอยเย็บอยู่ด้านนอกด้วย จากนั้น พี่ปอก็หยิบกางเกงมาสวม แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเด็กๆที่จะใส่กางเกงด้วยตนเอง พี่ปอ พี่ปอเอาขาทั้งสองข้างใส่ลงไปในขากางเกงข้างเดียวกันนะคะ ต้องสวมขาละข้างนะคะ <laughs> ในที่สุด พี่ปอก็ใส่กางเกงได้ถูกต้อง และเรียบร้อย ส่วนน้องป่านก็นุ่งกระโปรงได้สำเร็จเช่นกัน การแต่งตัวไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรารู้จักฝึกหัดทำนะคะพี่ปอ ดูสิคะ เราสองคนแต่งตัวกันเองได้ เอ๊ะ แต่พี่ว่ามีอะไรแปลกๆนะคะ ฮะ อะไรคะพี่ปอ <laughs> น้องปาน นั่นน้องปานใส่เสื้อสลับกับของพี่นี่เอง พี่ปอใส่เสื้อของน้องป่านนี่คะ แล้วน้องป่านก็ใส่เสื้อของพี่ปอ <laughs> ว่าแล้วน้องป่านและพี่ปอ ก็เปลี่ยนเสื้อกันถอดออกใส่ใหม่ คราวนี้ทั้งคู่ใส่ได้ว่องไว และเสร็จได้ไวถูกต้องด้วย ทั้งพี่ปอและน้องป่าน เอ๊ะ เราจะใส่อะไรกันอีกนะ พี่ปอก็หยิบถุงเท้าขึ้นมาสวม จากนั้นพี่น้องทั้งสองคนก็หยิบรองเท้าขึ้นมาสวม พี่ปอ อุ้ย การผูกรองเท้าเนี่ย เราไม่เคยผูกมาก่อนเลยนะ การผูกเชือกรองเท้า เป็นเรื่องที่ยากของเด็กๆ นะคะพี่ปอ ขณะนั้นเอง คุณแม่ก็เดินเข้ามาพอดี คุณแม่จึงสอนให้ลูกๆทั้งสองคนผูกเชือกรองเท้าจนสำเร็จเรียบร้อย คุณแม่คะ วันนี้น้องป่านและพี่ปอจะขออนุญาตคุณแม่ ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้านนะคะ ได้สิจ้ะลูก แต่ว่าหนูอย่าลืม ใส่หมวกออกไปด้วยนะ และแล้วทั้งสองพี่น้องก็ไปหยิบหมวกของตนเองมาสวม และออกไปเล่นนอกบ้าน อย่างมีความสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานที่ครูหนูเล่าจบไปแล้ว เอาละค่ะครูหนูมีคำถามนะคะ จะถามเด็กๆแล้วล่ะค่ะ พร้อมแล้ว ฟังนะคะ น้อง น้องแม็กครับ น้องแม็ก ในนิทานที่ครูหนูเล่าอะค่ะลูก มีใครอยู่บ้างคะ โอ้เก่งมากค่ะลูกน้องแม็กตอบมาแล้วว่ามีพี่ปอกับน้องปานตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะลูกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนะคะต่อไป เอ๊ะ พี่ปอกับน้องปานนะคะลูกเขาทำอะไรด้วยตนเองนะคะลูก ฮะเขาทำอะไรนะคะ อุ้ยได้ยินเสียงน้องต้นปาล์มตอบมาแล้วค่ะลูกน้องต้นปาล์มบอกว่า เขาอาบน้ำแปรงฟันด้วยตนเองเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะลูก ต่อไปค่ะเอาเป็นเอาเป็นน้อง หมูหันค่ะลูกหมูหันจ๋า คำถามของครูดูนะคะเราจะต้องใส่อะไรคะเป็นอันดับแรกใส่อะไรก่อนลูก โอ้ยหมูหันเก่งจังเลยหมูหันเก่งจังเลยเราจะต้องทำอะไรนะคะสวมกางเกงชั้นในก่อนเยี่ยมเลยค่ะลูกเยี่ยมเยี่ยมมากเลยต่อไปค่ะต่อไป พี่ปอกับน้องป่านเขาแต่งตัวเป็นยังไงคะลูก เขาแต่งตัวเป็นยังไงคะ น้องผักหวานเขาแต่งตัวเป็นไงคะลูก โอ้เก่งมากค่ะเก่งมากน้องผักหวานบอกว่าเขาแต่งตัวสลับกันใช่ไหมคะลูกเขาสลับด้านเหรอคะสลับยังไงคะลูก โอ้ น้องป่านเขาเป็นไงคะลูกใส่เสื้อกลับตะเข็บใช่ไหมคะลูกเอาด้านใน มาไว้อะไรนะคะ ผักหวานข้างนอกเยี่ยมเลยค่ะลูก ที่ถูกต้องต้องยังไงคะต้องไม่มีตะเข็บใช่ไหมคะลูกเยี่ยมมากแสดงว่าหนูตั้งใจฟังต่อไปนะคะลูกเอ๊ะเกิดอะไรคะขณะที่พี่ปอใส่กางเกง น้องน้องน้องฟาโลฟาโลลูกเกิดอะไรขึ้นลูก อะไรนะคะโอ้ยได้ยินเสียงตอบมาว่า พี่ปอเขาทำไมคะ ใช้ขาสองข้างเลยใช่ไหมลูกสวมลงไปในไหนนะในขากางเกงข้างเดียวเยี่ยมจริงๆตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เยี่ยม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 เลยค่ะเอ๊ะแล้วต่อไปค่ะต่อไป ขณะที่เด็กๆนะคะกำลังสวมรองเท้าอยู่เขาทำเองได้ไหมลูก ทำเองได้ไหมพี่ปอกับน้องปานทำไม่ได้ใครนะเข้ามาช่วยใครเข้ามาช่วยลูก ลูกจ๋าน้องตรีนใครเข้ามาช่วยลูก อะไรนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงตอบว่า คุณแม่เข้ามาช่วยเยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังมากเยี่ยมมากเลยค่ะตอบคำถามของครูหนูได้หมดเลยและถูกต้องด้วย ค่ะแล้วนับจากนั้นมานะคะพี่ปอกับน้องปานเขาก็สามารถนะคะแต่งตัวด้วยตนเองได้แล้วนักเรียนของครูหนูล่ะคะสามารถแต่งตัวเองได้หรือยังคะลูกนะคะ ถ้ายังนะคะนักเรียนไปค่อยๆทำนะคะลูกการแต่งกายด้วยตนเองไม่ยากเลยค่อยๆฝึกนะคะจะทำให้นักเรียนสามารถทำได้ และเป็นคนเก่งเหมือนกับพี่ปอกับน้องปานนะคะลูก เอาละค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการแต่งกายกันไปแล้วนะคะเด็กๆสามารถที่จะช่วยเหลือตนเองในการแต่งกายเช่นการสวมชุดนะคะลูกการสวมรองเท้าได้ถูกต้องนะคะ ในการที่นักเรียนสวมรองเท้าเนี่ยแล้วก็สวมชุดเนี่ยมันช่วยในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะแล้วยังฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยค่ะหนูไม่มีการบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ แต่ว่าขอให้นักเรียนนะคะไปฝึกการช่วยเหลือตนเองในการแต่งกายการสวมรองเท้านะคะลูกกับคุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับคุณหนูแล้วค่ะบ๊ายบาย